อนันตราโฮเทลรีสอร์ทสปา งาน Home Electric Cooling Fair สิบเจ็ดถึงยี่สิบหก เมษายนนี้ที่ Paradise Park และเมกาบางนา อนิสาคลินิก
กลับมาอยู่กันในช่วงกินฟินิตี้ของเรานะคะ
ค่ะ
ช่วงนี้พาไปกิน
อ่า
เมนูเลิศหรูไฮโซ perfect มากเมนูสันในพันเบคอน
ดี
โอ้
pork chop
โอ้โห
เบอร์เกอร์หมูโอ้โห
โห โอ้โหอะไรจะขนาดนี้เมนู
คือไปแล้วสั่งไม่ถูกอะเอางี้ดีกว่า
เอ อ
ฟังดีๆนะ
อีกที
สันในพันเบคอน
เบคอน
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 pork chop
พอช
เบอร์เกอร์หมู
เบอร์เกอร์
ชื่อเมนูดูยิ่งใหญ่
ไม่อยากกินแล้วอะ
เดี๋ยว
ได้ดิเดี๋ยวพูดสิ
พี่ปอนขอสำเนียงแบบสำเนียงยาย่าได้ไหมคะ
เออยาย่ามาดิ
ไหนดูสิคะว่ามีอะไรบ้าง
อ่ะณเดชน์พี่ณเดชน์มา
แล้ววันนี้อ๋อพี่ณเดชน์พายไปกินเอ่อเมนูพันเบคอน pork chop เบอร์เกอร์หมูอะค่ะ
เออยาย่าคะ
ค่
ยา
เริ่ม
ะ
ย่า
ต้นแค่สามสิบบาทยาย่าไปไหมฮะ
เฮ้ยถูกมากเลยอะค่ะ
ไปถามป้าแก้วเจ้าของร้านถูกไหมสามสิบบาท
หิวเลย
สวัสดีครับ กินฟินิตี้วันนี้ขอแนะนำอาหารอิตาเลียนที่ราคาสบายกระเป๋าคนไทย รสชาติจะเด็ดแค่ไหนไปชมกันเลยครับ เย้ และตอนนี้นะครับเราสองคนก็อยู่กันที่สเต็ก
ค่ะ
ตัวน้ำนะครับ แล้วก็อยู่กับป้าแก้วเจ้าของร้านครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับป้าแก้วครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
เออ
ะ
จะบอกว่าถ้าเกิดใครนะครับมาที่นี่ก็คือจะได้ทานอาหารที่อร่อยแล้วก็แบบราคาประหยัด
คือคุ้มมากๆอะค่ะ
ใช่ไหม
ที่นี่เปิดมา
อืม
อืม
กี่ปีแล้วคะป้าแก้วคะ
เอ่อถ้าจริงๆแล้วจากตั้งแต่สนามหลวงนะคะ
โอ้
อืม
จนถึงณปัจจุบันเจ็ดปี
ถ้าอย่างนั้นเคล็ดลับอะไรเอ่ยที่มัดใจลูกค้าให้แบบเฮ้ยเขาทานแล้วเขายังอยู่กับเราตลอดเลย
อืม
ถ้าเป็นกันเองกับลูกค้าตัวเราทำลักษณะคล้ายๆกับว่า เราเป็นพ่อครัวที่อยู่ในบ้านของคุณเองอะ
ค่ะ
เนาะ
อืม
มาทานแล้วเราก็ดูแลคุณแบบเนี้ย
อืมแล้วที่อลาอลามอยู่บนโต๊ะนี่นะคะเรามีเมนูอะไรบ้างคะป้าแก้ว
เออแล้วเมนู
อ่าตัวแรกเลยนะคะสันในห่อเบคอน
เออ
สันในห่อเบคอนก็ต้องเป็นเนื้อสิคะ
ค่ะ เอาไม่สันในหมูค่ะ
อ๋อ
คือถ้าเป็น filet mignon จะเป็นเนื้อเป็น tenderloin
ค่ะ
อือฮึ
แต่ตัวนี้เราก็เป็น tender เหมือนกันแต่ก็เป็นของหมู
จ้ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องเรียกคำว่า
จ้ะ
fillet pork ดีกว่าเนาะ
อ่า with
เออเป็นเป็นอ่า
Spell
bacon
ใช่เราตัดเป็นก้อนนะคะก็เป็น
Speak again
fillet ตัวหนึ่ง
ตัวต่อไปเลยไหม
อีกชิ้นหนึ่ง
อ่าตัวนี้ตั้งแต่แรกเกิดของร้านเลยนะคะ ร้านเกิดมาด้วยเบอร์เกอร์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะเอ่อมันก็จะ
อืม
present ด้วยคำว่าเต็มปากเต็มคำด้วยไข่ชีส
เต็มปากเต็มคำ ไข่ชีสแล้วก็เนื้ออย่างดี
ค่ะ ค่ะ
และเนี่ยเนี่ยผมเห็นว่ามะเขือเทศ อะไรเนี่ยครับคุณป้า
ชิ้น
มะเขือเทศเราใช้แผ่นใหญ่เลยซึ่งเป็นมะเขือเทศจากของจีนของนอกนะคะรสชาติดีเนื้อแน่น
แล้วอย่างชามนี้ล่ะคะอันจองเลยนะ
ไม่ได้ไม่ได้จองก่อนเมื่อกี้จองก่อน
พูดเลยเอาจองเลยนะ เอาจองจากอะไรเมื่อกี้เขาพูดก่อนเขาจองก่อนหนูจองแล้วนะคะป้าแก้วนี่ค่ะต่อเลย
จองในใจ
มีอีกเยอะมีอีก
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวป้าแก้วช่วยนำเสนอจานนี้หนะครับ
เยอะ ตัวนี้จะเป็น pork chop เป็นส่วนของหมูอีกเหมือนกันเราคัดมาอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ ขีดให้
ค่ะ
นะคะเป็นชิ้นขนาดใหญ่เนื้อหนาประมาณเอ่อ
ชิ้นใหญ่มาก
สองเซนได้มั้งคะสองเซนเนาะหนา
คืออย่างบางร้านจะบา งๆเนาะแล้วก็เล็กๆคือแทบจะแทะกระดูกเลยอะไรอย่างนี้
นะ
อันนี้ป้าป้าไปเจอวัตถุดิบอันนี้นะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ ถ้าเราทำชิ้นเล็กๆแล้วมันจะอิ่มเหรอ
อันนี้มันดูฉ่ำมากเลยนะ
ค่ะก็บอกเลยว่าจองว่าจอง
มันแบบ
เอ
อย่าชี้มาก่ได้ไหมคะ
อก็เดี๋ยวถ้าลองทานแล้วจะบอกว่า ป้าครับ
ค่ะ
เอานุ่นให้ทานหรือเปล่า
เออ
เอาเลยนะ
นุ่น
เพราะว่ามันละลายในปากเลยค่ะคุณ
นุ่น อ๋อนี่มัน
เราจะบอกว่ามันเต็มปากเต็มคำอะค่ะอร่อยมากตัว pork chop จานใหญ่อะค่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันใหญ่มากแต่ตอนที่หั่นอะรู้เลยว่าคุณป้าใช้เนื้อดีค่ะในการที่เอามาให้เราทานแล้วตัวซอสก็อร่อยมากด้วยคือไม่แปลกใจเลยที่ทำไมวันนี้ที่ร้านอะพอสักห้าโมงเย็นปลายๆอะจะคนจะเต็มละทุกคนมาทานเยอะมาก
จริงๆแล้วเขาลักษณะเอ่อจะจะทำคล้ายๆ filet mignon ใช่ไหมครับที่มันเป็นเนื้อแต่นี่เขาเอาเอาหมูมาทำแล้วก็ห่อเบคอนก็ อร่อยดีนะครับหมูก็นิ่มดีนะครับแล้วทานคู่กับสลัด อร่อยดีครับ แหลมมากนะฮะถ้าเกิดเนื้อคุณป้าจะนุ่มขนาดนี้นะครับยอม
ค่ะ ว่าราคาไม่แพงไงคุ้มด้วย
ใช่แล้วครับวันนี้อร่อยมากๆเลยนะครับต้องขอบคุณป้าแก้วมากๆที่ให้เราได้มาชิมอาหารสุดอร่อยแบบนี้นะ
ค่ะ
เย
ครับขอบคุ้ณครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะป้าแก้ว
ผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ คราวหน้านะคะกินฟินิตี้เราสองคนจะพาคุณผู้ชมไปทานอาหารอร่อยๆแบบนี้ที่ไหนนะคะ ก็ต้องติดตามเรานะคะในกินฟินิตี้แต่ว่าตอนนี้ต้องขอตัวไปทานอาหารก่อนแล้วนะคะเพราะว่ามันยั่วน้ำลายอยู่ตรงหน้ามากๆเลยบ๊ายบายนะจ๊ะจุ๊บๆสวัสดีค่
บ๊ายบายสวัสดี
สวัส
ะ
ครับ
ดีค่ะ
น่ากินมากตรงที่มันคุ้มค่าราคานี่แหละเนาะราคาไม่เท่าไหร่ก็ได้ทานของดีแล้ว
อืม ถูกต้อง
กับเมนู
อืม
ค่ะ
พันเบคอน pork chop เบอร์เกอร์หมูเพียง หนึ่งร้อยสิบ บาท
ย่า
กลับไปหาณเดชน์กลับไปหาณเดชน์
นี่ไง
เดี๋ยวนะยายาไปเล่นสระเด็กตรงนู้นนะคะ <laughs> ไล่ไปเล่นสระเด็ก
นิสัยอ้าวกินอิ่มแล้วก็ต้องนอนหลับด้วยนะวันเนี้ยช่วงชิค
เออ เอา เอาเหรอไปเปิดสบายละตรงนี้
ต้องแบบเพลินๆนอนอะไรอย่างงี้ช่วง
อ่าอ่าอ่า
Chicaholic วันนี้นะคะเนื่องจากว่าใกล้สงกรานต์แล้ว
ค่ะ อืม
ค่ะ
เผื่อว่าใครเบื่อบ้านเดิมๆของเราจะเปลี่ยนบรรยากาศมานอนโรงแรมแถวทองหล่อก็ไม่ว่ากันนะจ๊ะเพราะว่าโรงแรมวันนี้ที่เราจะแนะนำแค่ชื่อก็เก๋แล้วก็แปลกแล้ว
อ่า อะไรคะอะไรคะ
ชื่อว่าเออสลิดทองหล่อ
ว้ายสลิดทองหล่อ
ชื่อดูโบราณจังเลยอ่ะ
อ่ะ ยังไงไปดูกันดีกว่านะคะ
ยะ
ง่วงแล้ว
ยะ ยะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับโรงแรมที่ตกแต่งขึ้นมาอย่างหรูหราภายใต้กลิ่นอายในแบบงานร่วมสมัย โรงแรมแห่งนี้จะฉีกรูปแบบการพักผ่อนของคุณได้อย่างไร เราไปทำความรู้จักกับโรงแรมแห่งนี้กันเลย
สลินโฮเทลค่ะ คือก่อนหน้านั้นเราก็มีโรงแรมในเครือเราอยู่แล้ว ซึ่งเป็นแนวไทยๆ คราวนี้เราก็เลยอยากสร้างแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งซึ่งเป็นแนวออกฝรั่งหน่อย ซึ่งตอนนั้นก็มองว่าทางย่านนี้ยังไม่มีแนวแบบแนวสเปน ถ้าเกิดมาสร้างตรงตรงละแวกนี้คงไม่ไม่ซ้ำใครแน่นอน ก็เลย สร้างเป็นแนวสเปนสำหรับโครงการที่ทองหล่อเนี่ยค่ะ ในย่านทองหล่อเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น service apartment ซะมากกว่า ซึ่งจะเป็นโรงแรมซึ่งมีขนาดใหญ่มาก แล้วก็ห้องพักอะไรเงี้ยก็จะ provide สำหรับ long stay มากกว่า ดีไซน์เนี่ยก็เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วว่าในย่านนี้ไม่เหมือนใครแน่นอน ด้าน service ของเราด้วย พนักงานของเราก็จะ well train มาอย่างดีในการที่จะบริการลูกค้าแล้วก็มี service ต่างๆ ของเรามี สาม ตึก สอง ตึกเนี่ยจะเป็นแนว color vintage ส่วนอีกตึกหนึ่งเนี่ยจะเป็นสไตล์เราเรียกว่า four season นะคะมันมี สี่ floor ก็เป็นคนละ season ไปเลย มี spring summer autumn winter อะไรเงี้ยค่ะ
นอกจากบรรยากาศที่แสนอบอุ่น มีความเป็นส่วนตัวและความเป็นกันเอง ทำให้ผู้ได้เข้าพักทุกคน รู้สึกราวกับได้พักผ่อนอยู่ที่บ้านของตัวเอง และนี่แหละคือเสน่ห์ของสถานที่แห่งนี้ค่ะ
คือลูกค้ามาเนี่ยก็จะมีห้องพักหลายรูปแบบ มีให้เลือกประมาณ สาม รูปแบบนะคะที่ไม่ซ้ำกัน ห้องด้านหน้ากับห้องด้านหลังก็ไม่เหมือนกัน ก็มี สอง แบบคือ Superior กับ Deluxe ค่ะ ราคาเราจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน นะคะ แล้วแต่ Occupancy ในแต่ละช่วงเนี้ยค่ะ สาวๆ ถ้าเกิดมากับหนุ่มๆ หรือว่าอยากมาหามุมเซลฟี่สวยๆ อะไรอย่างเงี้ย โรงแรมเราก็มีมุมให้ถ่ายได้เยอะแยะมากมาย โรงแรมเราก็เป็นเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใครนะคะ ถ้ามาจะคิดว่าเป็นเหมือนอีกโลกหนึ่งที่ถ้าเกิดเข้ามาในนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าคนไทยที่จะมาพักชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากเชิญชวนให้มาพักที่สลินทองหล่อนะคะ เพราะว่าโรงแรมเราเนี่ยลงจากรถไฟฟ้า บี ที เอส ทองหล่อก็แค่เดินมาที่โรงแรมแค่ ห้า นาทีก็ถึงแล้วอะค่ะ แล้วโรงแรมเราก็อยู่ใกล้สถานที่เที่ยวในย่านทองหล่ออย่างเงี้ยก็เดินไปก็ไม่ไกล
หลังการทำงานที่แสนเหนื่อยล้าทั้งสัปดาห์ หากคุณผู้ชมยังไม่รู้ว่าจะไปผ่อนคลายที่ไหน ลองเพิ่มสถานที่แห่งนี้เป็นตัวเลือกที่จะพักผ่อนเอนกาย เชื่อเถอะว่าบรรยากาศที่แสนสงบไม่วุ่นวาย จะทำให้คุณได้ใช้เวลาพักผ่อนในวันหยุดสุดสัปดาห์อย่างแท้จริงค่ะ
เก๋ๆ สวยๆ โรงแรมสลินโฮเทลนั่นเองนะคะ
ไปรูปเขาทำไม
อย่ามาลูบดิฉัน
เอ อ
ดิฉันไม่อยากนอนกับคุณคุณ
เอ้
ก็เห็น
ปอน
ย
ไม่เห็นผิวแล้วมันน่าลูบอ่ะ
เอะอะโดนเนื้อโดนตัวนะ
อ่ะพี่ปอนหันมารูปฉันเนี่ยเอออุ๊ยอะไรอะไรติดอะ
เป็นคนรูปที่เซ็กซี่มาก
เออ โอ๊ยนี่ลูกหนูตบ
โอ้ย ไม่มั่นใจเหมือนกัน
ไปนอนกันได้พักผ่อนเนาะ
นี่คุณไปนอนกันได้ เพราะว่าเรามี voucher จากโรงแรมมาแจกด้วย
อ้าว ดีตรงนี้
เออ
หนึ่งคืนสำหรับสองท่านนะคะ พร้อม breakfast อาหารเช้าด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
หนึ่งรางวัลไปเลยนะคะ ใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่นี่เลยค่ะ หนึ่ง เมษายนจนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะคะ
ค่ะ
ให้ตอบคำถามค่ะใน Facebook รายการเรานะคะ ว่าคุณชอบฤดูไหนมากที่สุดเพราะ
อ่
อืม
อะไรด้วย
า
ตกอยู่ในฤดู
อ่ะ
ฤดูไหน
แห่ง
แห่งความ
อ่ะ
ความรัก
ถามดีกว่าคุณชอบฤดูไหนกันสองคน
นี่ ฤดูรัก
อ๋อ
เอาละค่ะแล้ววันนี้นะคะ รายการของเรานะคะหมดลงแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะอาทิตย์หน้านะคะอาทิตย์หน้าสงกรานต์
เฮ้ย รีบ
ด
แล้วเอี
รีบเหรอ
สาดกัน
อรีบอะไรเหรอ
เออรีบเหรอ
รีบสิสงกรานต์แล้ว
วันนี้
เป็นวันสงกรานต์
เป็นวันสงกรานต์
หนุ่มสาวชาวบ้าน
ไปดีกว่า
ไปดีกว่า
สนุกสนานกับวันหยุดนะคะ แล้วเจอกันค่ะอาทิตย์หน้าค่ะ
เออ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ